สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่านรีโมท กุญแจรถนะครับ เนื่องจาก แบตมันใกล้หมดเนอะ เวลาเรากดก็ บางทีติดบ้าง บางทีไม่ติดนะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณที่ ตัวแบตมันใกล้จะหมดแล้ว ทีนี้ปกติเนี่ยเราต้องไปเปลี่ยนที่ ศูนย์หรือว่าร้านที่เป็นเปลี่ยน ถ่านแบตนาฬิกาแบต กุญแจรีโมท ซึ่ง ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 500 เนอะ แต่ว่าวันนี้เรามากับ แบตเตอรี่นะครับ รุ่น CR2016 ซึ่งหาซื้อได้ที่เซเว่น ไม่ยากนะครับ เปลี่ยน ก็มาดูกันนะครับว่า ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ครับ เริ่มต้นนะครับ มาดูที่ตัวกุญแจนะครับ ซึ่งจะมีร่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการแงะมันออกมานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการแงะนะครับ จริงๆแล้วก็ใช้ไขควงก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมถนัดใช้เล็บแงะเอาเองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ยากเกินไปนะครับ พอแกะมาแล้วก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่ตัว รีโมทก็จะมีเขียนอยู่ว่าถ่าน แบตเตอรี่นะครับ CR2016 ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับที่เราซื้อมา CR2016 นะครับ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับ ทุกสาขา แต่ว่าบางสาขาก็ไม่มีนะ อันนี้ไปดูมาประมาณ 3 ล้าน 3 ล้าน ร้านที่ 3 เราถึงจะเจอนะ โอเค พอเราแกะมาถึงนี่แล้ว เราก็แงะตรงนี้ออกนะครับ แงะมันออกมา ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไร เดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้ มันเลอะๆหน่อย เราก็หาอะไรเช็ดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนแบตเรามาแงะตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง <coughs> นะครับ แงะออกมาแล้ว นะครับ นี่ โอ้ ข้างในเป็นแม็กเซลนะครับ ก่อนหน้านี้เคยไปเปลี่ยนในห้างมาแล้วครับ แล้ว หลังจากที่ได้ความรู้ใหม่มา เราก็ มาลองเปลี่ยนด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ถ่านรุ่นเดียวกัน ใส่เหมือนเดิมลงไป นะครับ เสร็จแล้วปิดด้วยฝา นะครับ ลงล็อกเรียบร้อย ทีนี้ก็ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกที ทำการประกอบกลับเข้าไป นะครับ แค่นี้เอง นะครับ เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยไม่มีรอยแตก นะครับ โอ้สวยงามนะครับ เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก ล็อก โอเคครับเป็น อันเสร็จ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ